ล่าสมิง ผจญเล่ห์ผีป่า โดยพลอยดำ บ่ายวันนั้นที่ลานดินหน้าเรือนของผู้ใหญ่บ้านดอนขาม เกิดเสียงโหวกเวกโวยวายทำให้ผู้ใหญ่วัยดึกที่กำลังเอนกายพักผ่อนอยู่บนเรือนต้องรีบขยับตัวลุกขึ้นเยี่ยมหน้าออกมาดูด้วยความสงสัย อะไรกันวะส่งเสียงโหวกเวกกันลั่นไปหมด อ้าวเฮ้ยนั่นพวกเองแบกร่างใครมากันล่ะ ผู้ใหญ่สุขเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีลูกบ้านหนุ่มฉกรรจ์4 คนช่วยกันหามร่างของใครคนหนึ่งมาด้วยโดยมีชาวบ้านอีกหลายคนเดินตามมาซึ่งดูลักษณะแล้วร่างที่ถูกหามมานั้นน่าจะอยู่ในอาการบาดเจ็บขนาดหนักแกจึงรีบก้าวลงบันไดเรือนตรงเข้าไปดูทันที พอดีกับลูกบ้านทั้งสี่วางร่างนั้นลงกับพื้นผู้ใหญ่สุขถึงรู้ว่าร่างนั้นไม่มีลมหายใจแล้วแต่ที่ทำให้ผู้ใหญ่วัยดึกต้องเบิกตาโพลงก็คือร่างของคนตายถูกแหวะท้องออกอย่างน่าสยดสยอง แต่ทว่าตับไตไส้พุงของศพคนตายกลับไม่มีให้เห็นสักชิ้นเดียวเหมือนกับว่าศพถูกควักเอาตับไตไส้พุงไปจนหมด และตอนนี้พวกลูกบ้านที่มามุงดูศพต่างก็ทำหน้าเบ้อย่างรู้สึกหวาดผวาไปตามๆกันและต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าถูกเสือกัดบ้างถูกผีปอบกินบ้างละ แต่คำตอบก็ยังไม่สามารถระบุออกมาอย่างชัดเจนเพราะตามเนื้อตัวของศพนั้นก็มีรอยเหมือนเล็บสัตว์อยู่แทบจะทั่วร่างของศพทีเดียว ไอ้ซ้อนมันถูกเสือขบนะผู้ใหญ่ หนึ่งในสี่หนุ่มฉกรรจ์ที่หามศพนายซ้อนเอ่ยขึ้น เพราะเขาเชื่อว่ารอยที่เห็นจะต้องเป็นรอยเล็บเสือแน่ๆแต่อีกคนก็ให้เหตุผลว่า ถ้าเป็นเสือทำไมมันถึงกินตับไตไส้พุงไอ้ซ้อนวะ พอได้ยินอย่างนั้นหลายคนก็พยักหน้าคล้อยตาม หากแต่ผู้ใหญ่สุขยังไม่ปักใจเชื่อตามนั้นเขาย่อตัวลงนั่งสำรวจร่างของศพอีกครั้งอย่างพินิจพิจารณาด้วยการมองร่องรอยเล็บสัตว์ที่ทำให้เกิดบาดแผลลึกจนเนื้อปริออกมามองเห็นมันขาวๆผสมกับเลือดจนกลายเป็นสีแบบช้ำเลือดช้ำหนองซึ่งตอนนี้ก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นๆชวนอาเจียนขึ้นมาบ้างแล้ว ที่สุดสายตาของผู้ใหญ่สุขก็มาสะดุดอยู่ที่ท้องของนายซ้อนที่กลวงโบไม่มีอวัยวะภายในหลงเหลืออยู่สักชิ้นเดียว เอ๊มันแปลกจริงๆ ผู้ใหญ่สุขพึมพำออกมาสีหน้าสีตาเคร่งเครียด ถ้าเสือกัดไอ้ซ้อนตายมันก็น่าจะกัดกินเนื้อไอ้ซ้อนสิวะแต่ทำไมมันถึงเลือกกินแต่เครื่องในของไอ้ซ้อน หรือจะเป็นสมิงละผู้ใหญ่ ใครคนหนึ่งโพล่งขึ้นมา เท่านั้นก็เหมือนความหวาดผวาจะเกิดขึ้นกับพวกลูกบ้าน ต่างส่งเสียงเหมือนคนกำลังตื่นตระหนกกลัวจนฟังไม่ได้ศัพท์ทำให้ผู้ใหญ่สุขต้องรีบยกมือร้องปราม เฮ้ยเฮ้ยพวกเองหยุดส่งเสียงกันก่อนเว้ยเขาฟังไม่รู้เรื่อง ก็พวกฉันกลัวสมิงนี่ผู้ใหญ่ ใช่ป่าแถวหมู่บ้านเราไม่เคยมีสมิงมาอาละวาดเลยนะผู้ใหญ่แล้วจู่ๆจะมีสมิงมาฆ่าไอ้ซ้อนตายแล้วรายต่อไปจะเป็นใครล่ะ พวกฉันกลัวนะผู้ใหญ่อย่างไงผู้ใหญ่รีบหาทางจัดการมันก่อนจะมีคนตายเพิ่มอีกเถอะ เออข้าต้องหาวิธีจัดการมันแน่ถ้ามันเป็นสมิงจริงๆผู้ใหญ่สุขกล่าวเสียงเข้ม สมิงแน่ๆผู้ใหญ่ ลูกบ้านคนหนึ่งยังยืนการความคิดเดิม เอาละเอาละเรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง แล้วผู้ใหญ่จะจัดการยังไงล่ะ ก็ล่ามันสิวะ ข้าจะจ้างพรานเก่งๆล่ามัน แต่หมู่บ้านเราไม่มีพรานสักคนนะผู้ใหญ่ ก็ไปจ้างสิวะพวกเองมีใครรู้จักพรานเก่งๆบ้างไหมล่ะ แล้วผู้ใหญ่สุขก็ร้องถามพวกลูกบ้าน ซึ่งก็มีคนหนึ่งยกมือขึ้นมาทันทีพร้อมกับเอ่ยว่า ฉันจ้ะผู้ใหญ่ฉันรู้จักพรานเก่งๆอยู่คนหนึ่งอยู่ที่หมู่บ้านดงศักดิ์โน่นน่ะ เอองั้นเองรีบไปตามมาที่นี่เลยส่วนเรื่องค่าจ้างข้าจะจัดการเป็นธุระให้เอง ได้จ้าผู้ใหญ่ งั้นพวกฉันขอตัวไปตามพรานก่อนนะ เออแล้วอย่าลืมเอาปืนผาหน้าไม้ติดมือไปด้วยละวะหมู่บ้านเรากับหมู่บ้านดงสักไกลกันสักเมื่อไหร่ เผื่อไปเจอไอ้ลายเข้าจะได้ใช้ปืนผาหน้าไม้ป้องกันตัวได้ทัน ผู้ใหญ่สุขเตือนคนที่จะไปตามพรานที่หมู่บ้านดงสัก ทั้งสี่หนุ่มก็พยักหน้ารับก่อนจะพากันผละไปจากตรงนั้น ส่วนศพของนายซ้อนผู้ใหญ่สุขให้คนไปตามสัปเหร่อที่วัดมาจัดการเอาศพไปเก็บไว้รอทำพิธีทางศาสนาต่อไป และในค่ำวันนั้นที่เรือนของผู้ใหญ่สุขได้ให้การต้อนรับพรานเทิดพรานใหญ่แห่งหมู่บ้านดงสักรูปร่างกำยำและเป็นมัดกล้ามที่ดูบึกบึนนั้นทำให้ผู้ใหญ่สุขพยักหน้าอย่างพอใจ ส่วนเรื่องของนายซ้อนนั้นได้ถูกถ่ายทอดจากลูกบ้านที่ไปตามพรานเทิดจนรับรู้รายละเอียดหมดแล้วผู้ใหญ่สุขจึงไม่ต้องเล่ารายละเอียดอะไรให้พรานเทิดรับรู้อีก หลังจากเลี้ยงดูปูเสื่อพรานเทิดจนอิ่มหนำสำราญแล้วผู้ใหญ่สุขก็ถามเข้าเรื่องทันที พรานเทิดจะล่าเสือที่กัดนายซ้อนเมื่อไหร่ล่ะ ฉันคิดว่าพรุ่งนี้แหละผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สุขพยักหน้ารับรู้ก่อนถามต่อ แล้วพรานเทิดจะเอาคนไปสักกี่คนล่ะ ผมขอคนที่ใจกล้าสัก2 คนก็พอครับ ล่าเสือนะพรานทำไมใช้คนน้อยนักล่ะ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นสมิงหรือเปล่า ฉันว่าน่าจะเอาคนไปสัก5 ถึง 6 คนจะดีกว่านะ ผู้ใหญ่สุขกล่าวอย่างหวังดีแต่พรานเทิดก็ยังยืนกรานคำเดิม ผมขอคนของผู้ใหญ่แค่2 คนที่รู้ว่านายซ้อนตายตรงไหนก็พอครับ ถึงมันจะเป็นสมิงผมก็ไม่กลัวหรอกเพราะผมก็เคยผจญกับสมิงมาแล้ว เอาถ้าหากพรานเทิดมั่นใจอย่างนั้นฉันก็ไม่มีอะไรขัดข้อง ขอบคุณครับผู้ใหญ่ ยังไงก็นอนเอาแรงไว้เยอะๆก็แล้วกันจะได้มีแรงล่าไอ้ลาย คืนนี้ผมคงไม่นอนหรอกครับผู้ใหญ่ พรานเทิดกล่าวเช่นนั้นหัวคิ้วของผู้ใหญ่สุขก็แทบจะขมวดชนกันทีเดียวเอา ทำไมไม่พักผ่อนละพรานเทิด แล้วจะเอาแรงที่ไหนเป็นล่าไอ้ลายเดี๋ยวก็ได้เสร็จมันพอดี พรานเทิดยิ้มน้อยๆกล่าวว่า ผมจะต้องทำพิธีปลุกเสกข้าวของเครื่องใช้ที่จะต้องเอาติดตัวไปด้วยนะผู้ใหญ่ กว่าจะเสร็จพิธีก็ฟ้าจวนสางนั่นละแต่มันจะอ่อนเพลียเอานะพราน ไม่หรอกครับผู้ใหญ่ ระหว่างทำพิธีผมก็พักผ่อนไปในตัวอยู่แล้ว พรานเทิดยิ่งพูดฉันก็ยิ่งงง คนไม่นอนพักจะเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันล่ะ ผมพักผ่อนในขณะที่ผมเข้าสมาธิปลุกเสกข้าวของเครื่องใช้ไงครับผู้ใหญ่ พอพรานเทิดเฉลยออกมาเท่านั้นผู้ใหญ่วัยดึกก็ถึงบางอ้อพยักหน้างึกงักเข้าใจในทันที รุ่งขึ้นเมื่อจบจากมื้อเช้าที่เรือนผู้ใหญ่สุขแล้วพรานเทิดก็พร้อมที่จะเดินทางซึ่งผู้ใหญ่สุขได้หาอาสาสมัครใจกล้าที่จะไปร่วมล่าเสือร้ายกับพรานเทิดมา2 คนตามที่พรานหนุ่มต้องการ สองลูกบ้านต่างก็มีปืนผาหน้าไม้มาอย่างพร้อมสรรพ ก่อนที่พรานเทิดจะลาผู้ใหญ่สุขลงเรือนเพื่อเข้าป่าผู้ใหญ่สุขได้เอาข้าวตากและอาหารแห้งอีก 2-3 อย่างให้พรานเทิดกับลูกบ้านไว้กินรองท้องระหว่างที่ยังต้องอยู่ในป่า ขอบคุณครับผู้ใหญ่ พรานเทิดกล่าวขอบคุณแล้วก้าวลงเรือนโดยมี2อาสาสมัครก้าวตามไปติดๆผู้ใหญ่สุขตามไปยืนส่งที่หน้าบันไดเรือนและพึมพำออกมาเบาๆขอบารมีคุณพระคุณเจ้าช่วยให้พรานเทิดจัดการไอ้รายให้สิ้นฤทธิ์ด้วยเถิด และในป่าลึกที่พรานเทิดมุ่งไปเพื่อจัดการเสือร้ายตามที่ผู้ใหญ่สุขได้ว่าจ้างนั้นทำให้พรานหนุ่มเริ่มรู้สึกแปลกๆเมื่อมาถึงสถานที่ที่ลูกบ้านของผู้ใหญ่สุขมาพบศพของนายซ้อนที่โดนเสือกัดตาย เขาเอามือวางลงไปบนพื้นดินทับรอยศพของคนตายด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดไม่น้อย สองลูกบ้านที่มากับพรานเทิดต่างหันสบตากันอย่างงงๆแล้วคนหนึ่งก็ถามด้วยความสงสัย มีอะไรหรือพรานเทิด สิ่งที่ฆ่าในซ้อนน่ะสิ มันไม่ใช่เสืออย่างที่คิดกันหรอกนะ เท่านั้นสองหนุ่มลูกบ้านผู้ใหญ่สุขก็ถึงกับตาลุกโพงใจหายวาบไปตามๆกัน ถ้าไม่ใช่เสือมันก็ต้องเป็นสมิงนะสิ โอ้ยคราวนี้ได้ตายกันหมดแน่ที่ต้องมาเจอสมิง สองลูกบ้านต่างหน้าตาเลิ่กลั่กเสียงสั่นพร่าเพราะที่คิดแต่แรกว่าสิ่งที่ฆ่าในซ้อนเป็นเพียงแค่เสือธรรมดาแต่กลับเป็นสมิงที่ร้ายกว่าเสือหลายเท่านักและก็น่ากลัวด้วยเพราะสมิงเป็นเสือผีที่มีฤทธิ์แปลงกายเป็นคนได้และมันก็มีเล่ห์เหลี่ยมหลอกคนให้หลงกลตกเป็นเหยื่อของมันได้อย่างง่ายๆ มันไม่ใช่สมิงหรอกพรานเทิดกล่าวโดยไม่ได้แหงนหน้าขึ้นมองดูสองลูกบ้าน ตอนนี้สองหนุ่มลูกบ้านต่างทำหน้าฉงนไม่ผิดไก่ตาแตก ถ้ามันไม่ใช่สมิงแล้วมันเป็นอะไรกันละพรานเทิด แม้จะรู้ว่าสิ่งที่ฆ่าในซ้อนไม่ใช่สมิงแต่ใจก็ยังปอดๆอยู่ดี พรานเทิดยืนขึ้นสีหน้าครุ่นคิดถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เขาจะต้องกำจัดตามที่รับจ้างมานั้นไม่ใช่สมิงแต่มันก็คงจะร้ายไม่น้อยกว่าสมิงนักหรอกและอาจจะมีฤทธิ์ร้ายกว่าสมิงก็ได้ ความคิดที่จะรับมือเสือร้ายทางด้านล่างโดยไม่ขัดห้างบนต้นไม้ทำให้พรานเทิดต้องเปลี่ยนความคิดเสียเดี๋ยวนั้นเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้แต่เนิ่นๆเราต้องรีบขัดห้างให้เสร็จก่อนค่ำพรานเทิดกล่าวสองอาสาหนุ่มทั้งสองก็รีบพยักหน้ารับและช่วยพรานเทิดตัดไม้ไผ่ขึ้นไปขัดห้างบนต้นไม้ใหญ่กันอย่างขันแข็งซึ่งไม่นานนักห้างสำหรับคน3คนที่จะซุ่มดักยิงเสือก็เสร็จเรียบร้อย เวลานั้นก็โพล้เพล้เต็มทีแล้วพระอาทิตย์กำลังจะลับเหลี่ยมเขาซึ่งเป็นสัญญาณให้รู้ว่าอีกไม่นานความมืดจะโรยตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณป่าแห่งนี้ให้มีแต่ความมืดมิด พรานเทิดสั่งให้สองหนุ่มอาสาล่าเสือขึ้นไปอยู่บนห้างก่อนส่วนเขาก็เดินไปตรงที่นายซ้อนตายและทำบางอย่างตรงนั้นก่อนที่จะปีนตามขึ้นมาสมทบ และกินมื้อค่ำกันบนนั้นจนเสร็จเรียบร้อยพรานเทิดก็บอกให้สองหนุ่มอาสาเอาปืนที่เตรียมมายิงเสือให้เขา สองอาสาหนุ่มทำหน้าฉงนก่อนที่คนหนึ่งจะถามพรานเทิดขึ้นว่า พรานเทิดจะเอาอาวุธของพวกฉันไปทำอะไรงั้นหรือ ข้าจะปลุกเสกปืนของพวกเองให้มีความขลังยังไงล่ะเพราะสิ่งที่เราเข้ามาจัดการมันไม่ใช่เสือซะแล้วเพราะงั้นกระสุนปืนธรรมดาจะทำอะไรมันไม่ได้หรอก แล้วพรานเทิดปลุกเสกของเป็นด้วยเหรือ อีกคนถามอย่างหูผึ่งด้วยความอยากรู้ ลืมแล้วหรือว่าข้าเป็นพรานถ้าข้าไม่มีความรู้เรื่องคาถาอาคมป่านนี้ข้าคงจะถูกภูตผีปีศาจหรือสมิงมาเล่นงานจนข้าตายไปแล้ว พอพรานเทิดพูดอย่างนั้นสองหนุ่มรุ่นน้องก็พยักหน้างึกงักอย่างเข้าใจ ไม่นานนักพรานเทิดก็ทำการปลุกเสกปืนสองกระบอกของหนุ่มลูกบ้านดอนขามจนมีความขลังที่จะเล่นงานภูตผีหรือสมิงให้สิ้นฤทธิ์ได้ก็ยื่นคืนให้ทั้งสองรับคืนไป ตอนนี้พวกเราต้องทำยังไงต่อไปละพรานเทิด หนึ่งในสองถามขึ้นขณะตรวจดูความเรียบร้อยปืนของเขา พรานเทิดเพ่งตามองไปทางเบื้องหน้าที่ตอนนี้มีแต่ความมืดมิดสักครู่หนึ่งจึงเอ่ยว่า รอคอยไงล่ะว่าสิ่งที่พวกเรารอมันจะมาเมื่อไหร่ เออจริงสิพรานเทิดก่อนที่พรานเทิดจะปีนตามพวกฉันขึ้นมาบนนี้น่ะพรานเทิดไปทำอะไรตรงที่นายซ้อนนอนตายอยู่ล่ะ พรานเทิดกระตุกยิ้มตาเปล่งประกายจ้าก่อนจะตอบเสียงเข้ม มันเป็นวิธีล่อให้ไอ้สิ่งนั้นมันเข้าใจผิดคิดว่าศพของนายซ้อนยังอยู่ตรงนั้นไงล่ะ มันจะได้มากินเหยื่อของมันอีกแต่ตรงนั้นน่ะไม่มีศพของนายซ้อนแล้วนะ ข้าจะใช้คาถาของข้าลวงตาทำให้พวกมันเห็นว่าเหยื่อยังอยู่ตรงนั้นยังไงล่ะ โอ้โห ดิพรานเทิดเก่งขนาดนี้เชียวเหรอ จริงด้วยพวกฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าพรานเทิดทำได้ถึงขนาดนี้ สองหนุ่มร้องชมออกมาด้วยความตื่นเต้นและเกิดกำลังใจที่จะสู้กับสิ่งที่พวกเขากำลังรอคอยอย่างไม่หวั่นไหว ยิ่งปืนของพวกเขาได้ทำการปลุกเสกจากพรานเทิดด้วยแล้วยิ่งเป็นการการันตีให้สองหนุ่มอาสาลูกบ้านดอนขามพร้อมที่จะร่วมสู้กับพรานเทิดอย่างชนิดถวายหัวเลยทีเดียว เวลาผ่านไปเรื่อยๆความหนาวเย็นเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นจนสองหนุ่มต้องใช้สองมือโอบกอดร่างกายตัวเองเอาไว้เพื่อให้ความอบอุ่นมันแผ่ซ่านเข้าไปในร่างกายเพื่อคลายหนาวส่วนพรานเทิดนั้นดูจะไม่มีความรู้สึกกับความหนาวเหน็บเลยแม้แต่น้อยหากแต่ภายในใจของพรานหนุ่มวัยเพิ่งจะผ่าน30มาได้ไม่เท่าไหร่นั้นกำลังคลุกรุ่น อยากเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำร้ายนายซ้อนเพื่อที่จะจัดการมันให้สิ้นซากไปโดยเร็วที่สุดแต่ก็เหมือนเจ้าป่าเจ้าเขาจะกลั่นแกล้งก็ไม่ปานเพราะเวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าสิ่งที่พรานเทิดรอคอยจะปรากฏตัวขึ้น เอ็งสองคนจะเงียบกันสักหน่อยก่อนก็ได้นะ พรานเทิดกล่าวเมื่อเห็นว่าสองหนุ่มอาสานั้นเอามือปิดปากหาวอยู่บ่อยๆถึงแม้ว่าทั้งสองจะพยายามฝืนตัวเองไม่ให้หลับแต่อาการมันก็บอกชัดเจนว่าทั้งสองกำลังอยู่ในอาการง่วงเหงาหาวนอน น้ำค้างตกกระทบใบไม้เสียงดังเปาะแปะเมื่อเข้าสู่ยามดึกสงัดสองหนุ่มอาสานั่งหลับนกกันไปนานแล้วและพรานเทิดก็เริ่มรู้สึกว่าหนังตามันหย่อนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแต่เหมือนมีบางอย่างที่ทำให้เขาเกิดอาการง่วงขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน พรานหนุ่มพยายามสะบัดหัวแรงๆเพื่อไล่ความง่วงแต่ก็ดูเหมือนอาการมันจะรุนแรงขึ้นทุกที แล้วตอนนั้นเองพอกระแสลมเย็นกระโชกมาปะทะร่างกายของเขาเท่านั้นจนกายสถานเยือกเข้าไปถึงข้างในความรู้สึกของพรานเทิดก็ดับวูบลงไปไม่รับรู้อะไรอีก ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ที่พรานเทิดตกอยู่ในการนิทรา เสียงเห่าหอนของสุนัขป่าปลุกให้สติสัมปชัญญะของพรานหนุ่มตื่นตัวขึ้นมาในทันทีเขาลืมตาขึ้นในทันทีนั้นเสียงเห่าหอนของสุนัขป่าดังเข้าไปในโสตประสาทอย่างแจ่มชัด ปืนคือสิ่งแรกที่พรานหนุ่มคว้ามากระชับเอาไว้ในมือด้วยสัญชาตญาณระวังตัวเตือนให้รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น แล้วตอนนั้นเองที่สองหนุ่มอาสาต่างสะดุ้งตื่นขึ้นมาทำหน้าตาเลิกลักรีบหันลีหันขวางมองไปรอบๆกายด้วยความหวาดหวั่น พรานเทิดทำไมหมามันหอนหนักอย่างนี้ล่ะ หนุ่มคนหนึ่งถามเสียงสั่นพร่าอีกคนก็อยากถามแต่พูดไม่ออกเพราะใจกำลังเต้นรัวแรงด้วยความตื่นตระหนกจึงได้แต่กรอกตามองพรานเทิดที่ตอนนี้อยู่ในอาการเข้มขรึม แล้วฉับพลันนั่นเองทางด้านล่างตรงที่นายสอนนอนตายเกิดเสียงเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังโกรธกริ้วอยู่ซึ่งมันดังอื้ออึงมาถึงบนห้างที่พรานเทิดนั่งซุ่มอยู่ แสงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าส่องลงมาทำให้มองเห็นทางด้านล่างพอจะชัดตาขึ้นและแสงจันทร์ก็สาดกระทบกับร่างทางเบื้องล่างนั้นทำให้พรานเทิดต้องเบิกตาโพลง มันไม่ใช่ร่างของสัตว์และไม่ใช่ร่างของคนด้วยแต่เป็นร่างของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าผีหรือว่าสัตว์นรกดี แต่รูปร่างของพวกมันนั้นคล้ายคลึงกับคนเพียงแต่ตัวเตี้ยแคระและใบหน้าของมันปูดปูดปนปนดูไม่เป็นรูปทรงของใบหน้าเอาซะเลย และที่ดวงตาของพวกมันนั้นแดงก่ำราวกับว่าเบ้าตาถูกยัดเอาไว้ด้วยก้อนไฟสีแดงส่วนปากของมันก็แบะหนามีเขี้ยวแหลมคมโผล่พ้นออกมายิ่งเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวให้คนที่ได้พบเห็นได้ในฉับพลัน สัญชาตญาณบอกให้พรานเทิดรู้ทันทีว่านั่นล่ะคือสิ่งที่ฆ่าในซ้อนลูกบ้านดอนขามตอนนี้พวกมันโผล่มาที่นี่เพราะคิดว่าร่างของคนตายยังอยู่ตรงนั้นแต่เพราะเป็นการใช้คาถาสร้างภาพลวงตาจึงทำให้อสุรกายพวกนี้จะมากัดกินร่างของคนตายอีกแต่พอรู้ว่าสิ่งที่มันคิดจะกลับมากินเป็นเพียงภาพลวงตาพวกมันจึงโกรธและอาละวาดฟาดงวงฟาดงาเป็นการใหญ่ สองหนุ่มอาสาก็เห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่างอย่างชัดเจนถึงกับสะดุ้งหน้าตาตื่นและดูเหมือนจะช็อกไปชั่วขณะแต่หัวใจนั้นสิมันเต้นโครมครามจนแทบจะทะลุออกมานอกเบ้าเลยทีเดียว จบล่าสมิงผจญเล่ห์ผีป่า ตอนที่1ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตรีเพชรนิยายเสียงด้วยนะครับ